พี่น้องข่อยมายามมือนี่ข่อยเลือกงานเร็วข่อยเลยมายามหนากับพลังหามาจากงานอันเกษตรวิสัย ใช่
พุ่งมาเลย
เบอร์ 45ฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับ
พินกับขอนแก่น
บอส ฟินขับใจดีมาก
เนี่ย
ห้ามหนีนะวันนี้ดารามาเต็มเลย
ใครมา
ทุกคนที่อยู่ในมิสเตอร์เขาจะมาก็ยังดีนะเพื่อนเขาก็มา
จริงดิ มิต จริงเหรอเพื่อนฉันคือใครวะ
แตงโม
มาอยู่แล้ววันนี้
มา
เอาวันมิสเตอร์รวมพลเหรอวันนี้
ใช่มันเป็นระบบมากหาย
อาจจะรอรับแขกแต่จะรับแขกบ้านแขกเมือง
ที่ไก่ก็มาค่ะที่รัศมีแขน
จะมานี่เหรอเอารอดู
เขาตามหากันอยู่กันข้างบน
โอเคเดี๋ยวจะรอต้อนรับบ้านเข็ม คุณหนามากเลยใช่ไหมมันชุดคุณหน้าอยู่ไหนวะ
เกาหลีไหม
บอกแม่คือจะเกาหลีแม่เอาไปตะย่านอันนี้ห้องอีกห้องหนึ่ง ที่หนุ่มๆอยู่ สวัสดีนะครับเย็นไหมแอร์เราโอเค
ส่งแล้วก็มามอบบนฟอย
ก็จะเป็นอีก หนึ่งเรื่องราวดีๆพาชม เดี๋ยวผมพาอันนี้หลังร้านผมไม่พาเข้าหลังร้านหรอกผมไม่พาเข้าหน้าร้าน สวัสดีครับเบอร์ไหนนี่เอาคุณเหมาเหรอ
ไม่ครับ
ผมอันนี้คือหลังร้านผมนะครับผมพาไปดูยามค่ำคืน ปาด ฉันมาแล้ว ลงเวียนแล้วมื่อนี้ลงเร็วกันเลยเดี๋ยวมาจอบมาอย่างนี่เขาด่าล่าสิบ้าไหล ว่าไงสิงกิ่งเมาแล้วนี่คนนี้
เพราะเพียนี้จะมาไง
ฮะ จะมาเหรอโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ เดินผ่านร้านอาหารร้านพี่สาว สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ มาสิเร็ว
ไหม
จะได้สดอยู่นานได้ไหม
ได้ไม่เป็นไร
โอเคมา เร็วมาเร็ว ไฟสวยจัง
ขออนุญาตนะคะพี่บี
มาเลยพี่มาเลยมา
ไปถ่ายรูปให้พี่หน่อย
ชื่ออะไร ขนาดไฟเป็นงานต้องผิดไหม
เออแมนขออนุญาตนะคะ
ได้ครับมาเลย เมาไปนี่
นิดนึงมืออื่นนั่นสิเขาลาน
นิดนึงเหรอ นั่งอยู่เนี่ยกระซับล่างข่อย
พี่หนูมา
อยู่เนี่ยกระซับล่างข่อยได้นี่
พี่หนูกลับจากออสเตรเลียตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วจนเนี่ยหนูเพิ่งเจอพี่
ยิงเหรอเจ้าบอก
แมน
เจ้าอยู่ใส่ตะเกานี่
อยู่ออสเตรเลีย
อันนี้มาเที่ยวขอนแก่นเหรอ
ใช่มาที่ขอนแก่นแต่ไม่ได้เจอพี่บิ๊กสักทีเขาแล้วพรุ่งนี้ไงแต่หนูมาทุกอาทิตย์ที่แล้วหมดเป็นแสน
จะเข้าร้านวันไหนนี่ โอเค ปาด มาเที่ยวเพียงผมเป็นแสน
ใช่ครับลงทีละ20
ความสุขที่เราซื้อได้
ลงทีละ20
อันนี้ไปไหนนี่
เดี๋ยวกลับไป ก็จะเข้าร้านไง
เอาไปพรุ่งนี้เข้าไหม
กินร้านนี้ก็เหมือนร้านบอสอันนี้คือร้านบอสเหมือนกัน
พรุ่งนี้เข้าร้านไหม
พรุ่งนี้ไม่ได้เข้าพรุ่งนี้ไป101
อุ้ยเสียใจเลยอ่ะเขาถ่ายสตอรี่ไปอีกรอบหนึ่งที่แล้วกันนะ
เอามา เร็วๆ
เกรงใจแฟนคลับจังเลย
บอกกินเราเขาบ่มีใครถ่านลายดอกแค่ 3,000 คนร่ออยู่
ว่าอยู ออดไม่เคยขอถ่ายรูปไฮเดอร์ มานี่ขอถ่ายรูปบอสนะคะ เมื่อไหร่กับพี่เวทอ่ะ
รีบซื้อความสุขรีบกลับไปหาเงินนะ
<laughs>
จะรีบกลับมาอีกนะครับ
ธันวา
อ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณอะไรพี่
ขอบคุณนะคะพี่บีขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับฝากร้านด้วยนะ ร้านฟินครับขอนแก่น ร้านเราก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะเพราะรถร้านเรารถจะจอดอย่างนี้เลย คือคนมาเที่ยวร้านฟินครับขอนแก่นอะคือบอกเลยว่า ร้านเราจะเป็นแบบนี้เลยคนจะเต็มอย่างนี้เลย เวลามาคือร้านผมจะมีคนมาเที่ยวแบบนี้ให้ดู เนี่ย รถจะจอดอย่างนี้เลยจอดเรียงแบบนี้เลย เนี่ย คือร้านผมอ่ะที่จอดมีหลังร้านก็มีแต่ว่า เวลาลูกค้ามาเที่ยวอ่ะเขาก็จะจอดกันแบบยาวแบบนี้เลยอ่ะยาวแบบนี้เลย เขาเที่ยว feel นี้เลยที่เนี่ย ผู้หญิงผู้ชายกับมาเที่ยว เพราะว่า เห็นไหมแล้วเขาจอดมาอย่างนี้เลยจอดยาวอย่างนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครมาเนี่ยคอนเสิร์ตร้านเรา ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ร้านตัวเองหรอกทุกคนร้านผมอ่ะ เนี่ย13 ตุลาคมเนี่ย ไหมไทยก็มานี่ ไหมไทยผมจ้างไหมไทยมาลงร้าน ร้านเรามียังไงนี่ไงเสื้อดำเห็นไหมเสื้อขาว ลูกค้าก็จะจอด เวลาลูกค้ามาเที่ยวลูกค้าก็จะจอดยาวเลยนะครับ ฝากร้านผมด้วยนะครับไม่ใช่ร้านผม 100% ไม่ได้หุ้นส่วนกับใครนะครับ เปิดมาแล้วครึ่งปีนะครับใกล้จะครึ่งปีแล้ว ปังไม่ปังไม่กล้าพูดให้มาดูเอาเองมาลองเอาเอง มี คนอังบ่อังหรอกเนาะ สวัสดีครับไม่เห็นหน้าร้านมาก
โอ้ย4 วันอยู่ไป
หรอ วันนี้คนเยอะจังอ่ะ วันนี้คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมากทุกคน โอ้ไม่ สวัสดีครับ ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ คนเยอะมากร้านผมคนเยอะมาก คนไหลแห้งพี่น้องแพ้มาได้พี่ก็ระเบียบเพื่อน ร้านเราคนเยอะตลอดนะครับ confirm ร้านเรา แฟนแล้ว คนเยอะทุกวัน ร้านเพื่อนเป็นแนวคนเยอะทุกวัน อันนี้วายบอสไหม อันนี้ใช่วายอันนี้ของบอสไหม เนี่ยที่เกี่ยวบอสเนี่ยคือบอสไหม
ใช่ครับ
บอสบิ๊กใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ใช่
เอาไปนะ ฝากไว้ที่ร้าน
เริ่มนานแล้วเหรอ
อันนี้เอาของฉันบ่นี่
ใช่ใช่แล้วลูกค้ามาฝาก
แม่เบอร์เป็นบอก
จะกินอะไรแบบ
กูกินห้องอะไรบ้างกูอยู่ไหนห้องเป็นโรคประสาทไหมนี่ โอเค
อันนี้แบบ
ร้านเราก็แบบว่าอันนี้คือห้องสต็อกนะครับ ไม่กล้าบอกว่าคนเยอะไม่เยอะเพราะว่ามันแพ้ไม่ได้เพราะมันเป็น privacy time ของลูกค้า เงินบอยจะไปขายตัวข่อยดิ
ไปไหน
เมติกก็ไปขายช่วยข่อยดิ
ที่ว่างแล้วมือ
เข้าใจ
เจ้าคือบ่ถาม
ฮะ
เจ้าคือบ่ถามเพิ่นก่อนเพิ่นสิว่างให้บ่
เออวางอีดอกยวด สุวัสดิ์นี่แหม่
ตัวนะพวก
เออใกล้ๆเลย ร้านเราบอกเลย
ทีสองอยากเจอบอสทีสอง
อ๋อแต่บอสไลฟ์สดอยู่นะไปได้ไหม
ไอ้นะ มีคนกินแก้วเล่นนี่ บอกแล้วแต่ว่าถ้าบอสเสกก่อนก็ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไล่สดอยู่ ไล่สดอยู่ นี่ไง ได้ไหม สวัสดีนะครับ วันนี้เข้าดู ธุรกิจตัวเองนะครับห้ามบอกแม่คำสิงเด้อเดี๋ยวเพื่อนจะบ่น โอเคไหมโอเคครับ เลิกงาน แล้วบอสเทนี่ก็ได้เอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวบอสจะเอาอยู่นี่มันไม่มีโต๊ะ สวัสดีครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับ รอ เอาไปขวดดีกว่าเอาไปขวดมา วันนี้เข้าร้านนะครับ คนเยอะมาก ลูกค้าสวยมาก